ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
อ่า โอเคค่ะ เด็กๆคะ นะคะ เมื่อสักครู่นี้เพลงพี่โป่งหินเหล็กไฟนะคะ น่าจะเป็นรุ่นพ่อของเราได้แล้ว เพลงอะไรน่าจะคุ้นชินนักเรียนน่าจะเคยได้ยินกัน นั่นก็คือเพลงศรัทธานั่นเอง ในเนื้อเพลงบอกความหมายไว้ดีมากเกี่ยวกับความศรัทธานะคะ ศรัทธาต่ออะไรบ้าง ศรัทธาต่อตนเอง การไปสู่ความฝัน รวมถึงใจสู้หรือเปล่านั่นเองเพลงของพี่โป่งนะคะ หรือลุงโป่งนะคะ ก็มาจาก อิงมาจากหลักการของพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันอ่าอิงมายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนคงจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว ถ้าพูดถึงศรัทธานักเรียนคิดถึงอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคำนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะศรัทธานะคะ ในทางพระพุทธศาสนา คำว่าศรัทธาในทางพระพุทธศาสนานะคะ เราเกริ่นกันมาแล้วหลาย อี พี ด้วยกันว่า พระพุทธศาสนานะคะ ไม่ได้สอนให้นักเรียนเชื่อในเรื่องของสิ่งที่งมงายแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้ เพราะพระพุทธศาสนามีความเป็นสากลนั่นเองอ่ะแล้วทีนี้ศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาล่ะ ศรัทธาต่อเรื่องอะไรบ้าง ภูตผีปีศาจใช่ไหมนะคะ หรือมนต์ดำใสขาวใสดำต่างๆ ใช่ศรัทธาที่พระพุทธองค์ทรงสอนหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะ อ่านะคะ การพัฒนาศรัทธา ทำไมเราจึงต้องมีความศรัทธา นะคะ ถ้าในภาพนี้น่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เขาต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อใคร ศรัทธาในตัวเองก่อนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาแน่นอนว่าเป็นการพัฒนาตัวเองนะคะ เชื่อในสิ่งที่ดี ศรัทธาในเรื่องใด ก็จะพัฒนาในเรื่องนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนดอกจันไว้เลยว่าศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาคือการเชื่อมั่นในตนเองอ่าข้อสอบออกที่ครูบอกดอกจันเนี่ยออกเยอะเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูความเชื่อมั่นในทางพระพุทธศาสนาความเชื่อนะคะที่จะทำให้พัฒนาตนเองได้ในทางพระพุทธศาสนา เชื่อแรกคือเชื่อในเรื่องของอะไร นะคะอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตผู้หญิงคนนี้อยากปีนยอดเขาน่าจะเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกนะคะเขาศรัทธาเขาเชื่อมั่นในตนเองว่าฉันฟิตร่างกายมาดีฉันต้องทำได้ฉันต้องสำเร็จ เพราะฉะนั้นต้องมีความเชื่อมั่นในความดีของมนุษย์นั่นเอง ศรัทธาที่หนึ่งในทางพระพุทธศาสนาคือศรัทธาในความดีของมนุษย์นะคะเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาในสิ่งที่ดีได้หากมีอะไรคะความพยายามนะคะนั่นก็คือสัมมาวายามะในอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะคะมีความพยายามนะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนจะเห็นแล้วว่าศรัทธาทางพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนศรัทธาในเรื่องที่งมงายนะอ่ะต่อไปเชื่อมั่นเรื่องที่สองคือเชื่อมั่นเรื่องอะไร ให้เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเคยได้ยินคำว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ กฎคือสิ่งที่ต้องทำมันเป็นบล็อก blocking ตายตัวมาแล้วกรรมคืออะไรนักเรียนทราบกันดีแล้วกรรมคืออะไรคะ กรรมคือการกระทำเก่งมากค่ะนักเรียนค่ะกรรมคือการกระทำเราทำกรรมดีกระทำสิ่งที่ดีก็จะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทน เรากระทำสิ่งชั่วสิ่งที่ชั่วก็จะคืนสนองเรา ไม่ช้าก็เร็วนะคะเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นสิ่งที่สองที่พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนาสอนคือนะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เมื่อทำสิ่งใดไปย่อมมีผลของการกระทำนั้นตามมา ในภาพนี้น่าจะเป็นการร่ำรวยผิดปกติจากการค้ายา ก็ใช้เงินไปสี่ปีสองปีปีที่สามเป็นยังไงหนีรอดไหมร้อยทั้งร้อยนะคะนักเรียนคะไม่รอดพ้นแห่งกฎแห่งกรรม เช่นตัวเองเหมือนกันถ้านักเรียนตั้งใจเรียนนักเรียนก็จะสอบได้ นักเรียนก็จะเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันและเอาไปใช้สอบได้นั่นเองนี่คือกฎแห่งกรรมง่ายๆเลยในทางพระพุทธศาสนานะคะ ความเชื่อเรื่องที่สามก็เชื่อในเรื่องของอะไรในทางพระพุทธศาสนา เชื่อในเรื่องของการรับผิดต่อการกระทำนะคะต้องระมัดระวังในการกระทำตนถ้าในภาพนี้ก็คือน่าจะเป็นคุณเบนชลาทิศนะคะน่าจะเคยมีเรื่องมีราวกันจนเป็นข่าวใหญ่โตนะคะในเรื่องของการไปทะเลาะวิวาทในร้านอาหารนะคะก็ออกมาขอโทษเพราะฉะนั้นสังคมไทยถ้านักเรียนเคยได้ยินสังคมไทยเป็นสังคมที่ลืมง่ายแค่พูดคำว่าขอโทษขอบคุณสวัสดีแค่นี้จบนะคะเพราะฉะนั้นความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาให้เชื่ออยู่สามสิ่งด้วยกันหนึ่งเชื่อในความดีของมนุษย์ เชื่อว่าทำดีต้องได้ดีนะคะสองเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนทำดีเด็กๆทำดีเข้าเรียนสม่ำเสมอหรือทำดีต่อบุพการีครูบาอาจารย์รวมถึงผู้มีพระคุณนักเรียนก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนไม่ต้องไปรอวันว่าวันไหนฉันจะได้ดีวันไหนฉันจะถูกหวยแต่แค่นักเรียนไม่ทุกข์นักเรียนก็ได้ความสุขแล้วนะคะและก็เชื่อเรื่องที่สามคือเชื่อในเรื่องของการกระทำนะคะศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาศรัทธาที่สามนะคะหรือความเชื่อเรื่องที่สามคือกระทำ ยอมรับความผิดนี้สุดๆแล้วนะคะนักเรียนคะนะคะเพราะฉะนั้นหลักความเชื่อสำคัญเลยที่จะทำให้ตนเองพัฒนา ศรัทธาคือความเชื่อมั่น คือความเชื่อเชื่อว่าตนเองสามารถทำได้มีอยู่สามสิ่งด้วยกันตามนี้นะอ่ะต่อไปแล้วความเชื่อนี้ต้องประกอบไปด้วยปัญญาปัญญาในทางพระพุทธศาสนาคืออะไรบางคนบอกว่าปัญญาคือความฉลาดไหม มาปัญญาคือสิ่งที่แบบอุ้ยฉันฉลาดเธอโง่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารื้อฟื้นความทรงจำกันว่าปัญญาในแท้ที่จริงแล้วในทางพระพุทธศาสนาคืออะไรกันแน่นะคะ พระพุทธศาสนาเชื่อว่าการพัฒนาปัญญาสามารถทำได้โดยการฝึกจิตถ้าในภาพนี้คือการเจริญจิตภาวนาการนั่งสมาธิและอีกอย่างหนึ่งคือการสวดมนต์เดี๋ยวใน อี พี ต่อๆไปนักเรียนจะมาเดี๋ยวเราจะมาร่วมกัน ดูว่าแล้วการสวดมนต์การนั่งสมาธิมันฝึกปัญญายังไงนะคะนักเรียนสังเกตตัวเองเลยในขณะที่ตัวเองนิ่งกับตัวเองวุ่นวายนักเรียนคิดว่าเวลานักเรียนเจอปัญหานักเรียนจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยอะไร ความนิ่งหรือความวุ่นวายนะคะความนิ่งหรือความวุ่นวายเพราะฉะนั้นการพัฒนาปัญญาทำได้โดย ต้องมีสมาธิก่อน เมื่อมีสมาธินักเรียนจะเกิดปัญญาทำไมเวลาสอบหรือเวลาอ่านหนังสือต้องใช้ความสงบความเงียบเพราะสมองของเราสติของเราเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์เราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้แล้วเราต้องมีสมาธิในทุกๆขณะที่เราหายใจอยู่หรือแม้กระทั่งการเรียนการนอนก็ต้องมีสมาธิ นั่งเดินทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นมันตรงกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกว่า ความไม่ประมาท อ่าความไม่ประมาทนี่แหละเพราะฉะนั้นมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะความไม่ประมาทการฝึกจิตและการเกิดสมาธิต้องมีสมาธิก่อนถึงจะเกิดปัญญานะคะอ่าเพราะฉะนั้นหลักธรรมในการพัฒนาปัญญา เรียกว่าพละห้า พละห้าที่ไม่ใช่วิชาพละสุขานะพละห้าพัฒนาปัญญาได้อย่างไรมาดูธรรมอันเป็นกำลังกำลังอะไรพละคือกำลังที่จะไปเสริมสร้างปัญญาให้เรามีสมาธินะคะพละแรกคืออะไรคะ พละแรกที่จะสร้าง กำลังนั่นก็คือศรัทธาความเชื่อมั่นครูบอกไปแล้วนะคะศรัทธาสามสิ่งด้วยกันเชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมแล้วก็เชื่อมั่นในการกระทำทำผิดยอมรับผิดนะคะเพราะฉะนั้นพละแรกที่จะเป็นกำลังที่พัฒนาปัญญาของเราคือศรัทธาความเชื่อมั่นพละที่สองคืออะไรพละที่สองคือวิริยะความภาคเพียร ตรงกับสัมมาวายามะอีกแหละนั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปดวนเวียนอยู่แค่นี้นักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นธรรมที่จะเป็นกำลังนั่นก็คือความวิริยะความภาคเพียรจะทำให้เกิดปัญญาและชีวิตนักเรียนจะประสบความสำเร็จได้นะคะกำลังที่สาม ที่จะเป็นธรรมที่จะพัฒนาปัญญาคืออะไรสติคือความระลึกได้ตลอดนะคะ ต้องเรียนจะได้ยินคำว่าเวลาที่เรียนเจอปัญหา หลายๆคนจะบอกนักเรียนว่าตั้งสติสิครูเองเหมือนกันเคยผ่านจุดที่ต้องแก้ปัญหาชีวิตหนักหน่วงมาแล้วหลายๆจุดสติทำให้เราแก้ปัญหาและผ่านพ้นวิกฤตในชีวิตได้ กำลังที่จะผลักดันให้เรามีปัญญากำลังที่สามคือสติ ความระลึกได้ฉันกำลังนั่งเรียนอยู่เนาะฉันกำลังเจอหน้าคุณครูคนสวยสอนอยู่เนาะฉันกำลังทำการบ้านอยู่เนาะนะคะเพราะฉะนั้นสติคือความระลึกได้อยู่ตลอดเวลาเป็นกำลังที่สามที่จะทำให้นักเรียนมีพลังในการพัฒนาปัญญา อ่ากำลังที่สี่คืออะไรคือสมาธิความตั้งใจมั่นอ่าเพราะฉะนั้นวนอยู่แค่นี้เด็กๆนะคะสติสมาธิวิริยะศรัทธานะคะ กำลังที่สี่คือสมาธิความตั้งใจมั่นหรือไปตรงกับอริยมรรคมีองค์แปดอีกนั่นก็คือสัมมาสมาธิใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นความตั้งใจมั่นเนี่ยพอเรามีศรัทธามีวิริยะมีสติเกิดสมาธินะคะ ครูสามารถที่จะพูดได้เลยตรงนี้ว่านะถ้านักเรียนใช้องค์ประกอบเหล่านี้แล้วเอาไปปรับใช้กับการเรียนของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะวิชาที่ต้องใช้สมองหรือว่าต้องใช้ความคิดเยอะๆเนี่ยนักเรียนจะสามารถทำได้ถ้านักเรียนมีพื้นฐานตรงนี้นะคะและกำลังที่สามคือ สุดท้ายแล้วมีปัญญา คือความรอบรู้ ทำไมเวลาครูสอนครูต้องพูดไปเรื่องอื่นๆด้วยครูต้องพาดพิงไปถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เหมือนกันคนเราเราจะดีเราต้องดีให้รอบด้านนะคะถ้าเลือกระหว่างความเก่งกับความดีนักเรียนเลือกอันไหนก่อนลูก บางคนบอกว่าก็ต้องเก่งสิบางคนบอกว่าก็ต้องดีสิแต่ครูบอกว่าเก่งกับดีต้องมาพร้อมกันแต่ถ้าให้เลือกหนึ่งอย่างความดีต้องมาก่อนความเก่งเพราะเราพัฒนาตนเองดีแล้วเราจะเก่งได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะนักเรียนคะเพราะฉะนั้นพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะหลักธรรมที่สำคัญที่จะเป็นกำลังในการพัฒนาตนเองให้เกิดปัญญาได้ณที่นี้คือหลักธรรมที่เรียกว่าพละห้านะและ พละห้านี่แหละจะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเรื่องราวต่างๆไปได้อะ เพราะฉะนั้น อี พี นี้แก้ปัญหาชีวิตแล้วไม่พอยังมาเอาพลังในการใช้ชีวิตไปด้วยนั่นก็คือหลักธรรมที่เรียกว่าพละห้าอ่าเราเรียนมาตั้งแต่ อี พี ศูนย์ อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งจุดหนึ่ง จนกระทั่ง อี พี ที่สอง เราได้ไปแล้วสามหลักธรรมและหนึ่งความเชื่อมั่นนั่นก็คือศรัทธาคือความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูขอจบ ไว้ณตรงนี้นั่นก็คือหลักธรรมที่เรียกว่าพละห้าฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะมีสติเกิดสมาธิและสุดท้ายนักเรียนจะเกิดปัญญาในการดำรงชีวิตและในในการแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองในเรื่องต่างๆขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนแล้วก็กลับไปย้อนดูย้อนฟังได้ในสิ่งที่ครูสอนถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขความดีจงจงคุ้มครองนักเรียนนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้า นะคะบ๊ายบาย